จะบอกนิดนึงครับว่าตอนขับถ่ายเนี่ยนะครับปัญหาริดสีดวงเนี่ยเจ็บมากๆเลยครับใครเคยเป็นก็จะรู้ดีนะว่าอาการขับถ่ายเนี่ยนะครับมันทีอะครับ มันเจ็บจริงๆนะเพราะฉะนั้นเองเป้ต้องหาวิธีในการบรรเทาทุกครั้งในการถ่ายก็จะแบบ
ครับว่าหลังจากปวดแสบปวดร้อนจากอุจจาระแข็งนะหาตัวช่วยดีๆอย่างผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อ Ridji คือคนที่เป็นริดสีดวงทวารนะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้มีสมุนไพรหกชนิดช่วยในการขับถ่ายนะทำให้อุจจาระแข็งเนี่ยกลายเป็นอุจจาระที่ลื่นไหลก็นิ่มเลยนะครับเป้มีโอกาสได้ทานและเพียงทานมันนะแค่สามเม็ดเช้ากลางวันแล้วก็เย็นการเจ็บปวดริดสีดวงทวารเนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้นอย่างชัดเจนนะเมื่อทานแต่ครั้งแรกนะครับ นี่ ข้างในนะกล่องนี้เองนะครับก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ นะแล้วก็ทานมาได้แค่ สามเม็ดนะครับอันนี้เป็นมื้อกลางวันนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่เป้เลือกใช้ที่บรรเทาอาการริดสีดวงทวารของตัวเองอุ้ยต้องบอกนิดนึงว่ากลิ่นหอมจริงๆจากสมุนไพรนะ อืม ที่บอกท่านผู้ชมว่าอมเพราะว่าอยากรู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงวันนี้เป็นกลิ่นสมุนไพรจริงๆนะครับยังไงหาผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างตัว Ridji แบบนี้นะที่เป้เลือกใช้ในการบรรเทาเรื่องของอาการริดสีดวงทวารหนักบอกเลยว่าใช้มาสิบห้าวันนะตัวนี้นะครับบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ดีเลยทีเดียวครับ